สวัสดีครับป้าป้าครับ
สวัสดีค่ะมินตาค่ะ
อ่าวันนี้เราก็เป็นโอกาสอีกวันหนึ่งที่ ทุกคนก็จะได้เห็นว่ามินตาเล่น cast Roblox เป็นยังไง วันนี้จะพาไปดู map ไหน กันดี
Map วันนี้จะพาไปดู map ไทยแล้วกันนะคะ
Map ไทยโอเค
ก็
map ไทยอ่ะลองเลือกเข้าไปดูที่หน้าจอกันเลย
นี่
นี่
map
ชื่
ซิ
ออะไร
map ชื่อ map ว่า City Banna ค่ะ
City Banna City Banna นะครับสามารถไปหากันได้เลยแล้วเข้าไปลองเล่นกันนะ map นี้มีอะไรดีเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า
โอเค
ช่วงนี้มินตาเล่น map นี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ เพราะว่ามันมินตาชอบไง เพราะว่ามันเป็น map ไทย เข้าไปนะคะ อ่ะนี่
เป็น map ไทย ก็จะมีคนไทยเล่นเยอะหน่อย
ใช่ ตรงนี้จะเป็นแบบ พวก คุยกัน แล้วก็จะมีคนไทยอยู่เยอะ แทบจะไม่มีคน คน
ต่างชาติ
ต่างชาติเลย แล้วก็ตรงนี้มัน map นี้แปลกจาก map อื่น เพราะว่า มันสมมติอันนี้จะเป็นร้านเฉาก๊วย มันก็จะมีแบบเหมือนเป็น
กินกันได้นะครับ
มันจะมีเสียงพูด
คนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ
อืม
แล้วก็ อย่างอันนี้ จะเป็น นี่เห็นไหม มันจะเป็นภาพจริงๆอย่างนี้ เนี่ยมันเป็นเฉาก๊วยจริงๆเลยเหมือนแบบ
เปิดเสียงก็ได้ลูก
เขาถ่ายมาแล้วก็เอามาแปะในแมปอย่างนี้
เหมือนจริงเหมือนจริง
ใช่ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ ข้างๆก็จะเป็นร้าน ส้มตำ
อืม
นี่เห็นไหมมันเป็นผักอย่างนี้ ผักเขาก็ถ่ายรูปมาแล้วก็เอามาแปะอย่างนี้
อืม
แล้วก็ลืมบอกไปแบบนี้แต่งตัวได้ด้วย
แต่งตัวฟรีใช่ไหม
ใช่ อย่างนี้ แล้วเราก็แต่งได้
อื
แล้วก็สามารถใส่ชื่อ
ม
อย่างนี้คือมินตาใส่ชื่อข้างบนหัว เห็นไหมคะ ชื่อมินตาก็ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ชื่อก็กด แล้วก็กดพิมพ์ได้ ก็จะ กดไปที่ตัวเลขแล้วก็กด0จุดก่อน แล้วก็ค่อยใส่ชื่อเราได้ แล้วก็ใส่จุด0ต่อ แล้วก็
เลือกสี
เลือกสี อย่างนี้
อืมโอเคโอเค
แล้วก็ตรงนี้ มีขายหวย
ขายหวยด้วยอืม
นี่เห็นไหม ก็กดตรงนี้
<laughs> ไปเดินขายหวย
แล้วก็อันนี้ร้านสักยันต์
สักต่อเลย
มึงอยากจะสักอีกเหรอฮะ
อ๋ออันนี้เขาเอาเสียงจากหนังมา
สักให้ผมดิ เสือซ่อนเล็บกับผมไม่เอาอ่ะเอาเป็นช้างซ่อนงา สักให้เด็กมันดูเข็มตัวเนี้ยมันกลัวอะไรวะ
อันแล้วก็แม่ตาเคยเห็นนะมันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งมันเป็นติดแม่น้ำอ่ะตลาด มันเป็นเขาขายก๋วยเตี๋ยว
อื
ด้วย
ม
และตรงนี้เราก็สามารถสร้างบ้านได้
อ่ามืดแล้วเหรอ อะไรอะ
โกด
Ghost Rampage
อาละวาด
อืม
<laughs> นี่สร้างบ้านได้ ก็คือต้อง อย่างนี้นะคะแล้วก็กด
แล้วทำไมมันมืดอ่ะ
ก็มันเป็นเวลากลางคืน แล้วเราก็สามารถที่จะใส่สี ม่วงละกันมิตาชอบสีม่วง อย่างนี้ ก็ พื้น
อืม
ก็ใส่พื้น ใส่อันนี้ก็ อย่างนี้ แล้วเราก็เปิดเพลงได้ด้วยนะ นี่ สมมติเราเปิดเพลงนี้เอาปากกามา <laughs> แล้วก็เปิดไปแล้วเราก็ไปเที่ยวดีกว่า
อืม แล้วจะมีผีไหมอ่ะ Ghost Rampage
มีมันอยู่ในวัดค่ะ
เหรอ
ใช่ แล้วเราก็ต้องใช้ ปืนยิง
โอ้
เดี๋ยวเม
แล้วทำไมผีต้องไปอยู่ในวัดอ่ะ
ตาจะพา
วัดมีพระต้องไม่มีผีนี่
อันนี้เป็น ชุมชนกองขยะ พอเข้าไปกด
อืม
teleport มันจะตกโลก
เนื้ออืมก็ไม่ต้องตกให้ดูหรอก
<laughs>
ขี้เกียจเดิน
นะอันนี้ก็คือ
อุ้ย
นี่อันนี้คือวัดบ้านนา อันนี้คือเราต้องกดเอาอันนี้นะคะ แล้วก็ไปไหว้พระ แล้วก็ ปักธูป ปักแล้ว
อืมเนี่ยปักธูปไหว้พระปักธูป
ก็
ไหนอะผีอะอยากเห็นนะ
ผีมันหายไปแล้ว อ่ะอันนี้คือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีลูกชิ้นแล้วก็มีควันออกมาด้วยแล้วก็นั่งขายได้20 บาทนี่คืออะไรอ่ะ นี่
แล้วเรามีเงินในเกมด้วยเหรอ
ไม่รู้ อ้าวเช้าแล้ว
นี่ไงเงินในเกมอยู่ข้างซ้ายนี่
อ๋อใช่เงินในเกมอยู่ข้างซ้ายแล้วเราก็กินได้ด้วย
แล้วเราหาเงินในเกมได้ไง
มินตาคิดว่าถ้าเกิดเราเล่นบ่อยมันก็ได้ไปเรื่อยๆ
อืม
มันมีอะไรอีก
ผีไม่มาแล้ว
หลวงพ่อชาได้ไป
เผยแพร่พระพุทธศาสนาที่อังกฤษ
เผยแพร่ และมีการตั้งคำถามพระว่า ทำไมชาวบ้านถึงต้องเลี้ยงดูพระ โดยที่พระไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปจุดอื่นดีกว่าเอออ่านเพื่อนไม่รู้เรื่อง อ่ะ iPad บังหน้านะ
อ่ะแล้วก็มินตาจะไปนั่ง
รถ
ที่
มอไซค์พ่วงข้าง
เดี๋ยวมันอยู่ในนี้อยู่ในนี้
อืม
แล้วเราก็ ออกไปข้างนอกแล้วเราก็ มันจะมีอยู่ในนี้แล้วก็กดที่
เลือกได้ นี้เป็นของเราแล้ว ใช่ไหม
แล้วทำไมมันขับไม่ได้ อ๋ออย่างนี้
อืม
เดี๋ยวจอด อันนี้คือโรงเรียน
เหมือนเลย
นี่
มีเพื่อนอยู่หลายคน
มีคุณครู นี่คุณครู มีเพื่อนนี่ชุดนักเรียน ชุดนักเรียนหญิงนักเรียนชายแล้วก็คุณครู
อืม
เดี๋ยวไปดูในโรงเรียนนะคะ นี่คือ เราไปดีกว่า <laughs> นี่มีโรงอาหารด้วย เดี๋ยวโรงอาหาร นี่ มีอันนี้คือ กุ้ง แล้วก็มี
เอาผัด
ข้าวผัด มี คืออะไร
ผัดไทย
แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีน้ำเปล่า
อืม
นี่ไงมันมีรถอันนี้แต่ว่าอันนี้ของเพื่อนนะ
ต้องไปหาเอง
มันก็ ใช่ มันต้องไปหาเอง นี่ตลาดน้ำที่มินตาบอก นี่
อืม
มีน้ำ แล้วก็มีอาหารไทย แล้วก็นี่ไง
อ๋อขนมไทย
อ้าวไฟไหม้ อ๋อ โรงเรียนไฟไหม้ เห็นไหม เราก็ต้องเอาของออกมาแล้วก็เอาถังดับเพลิงแล้วก็
โรงเรียนไฟไหม้เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ มันไฟไหม้ตลอด
เรือ
อุ้ย
เอา
เอา ฮะ
ทำไมอ่ะโดนไฟดูด
แล้วทำไมเดินสาย ทำไมเดินสายอย่างนี้
เสียงเหมือนโดนไฟดูดนะเนี่ย อ๋อเก็บเงินได้ทางนี้ ช่วยดับเพลิง
วาย อ้าว
ช่วยดับเพลิงก็สามารถ ได้เงิน
อ้าย
ในเกมได้ด้วย
มา ทำไมมันเดินอย่างนี้
อืมนั่นไงก็เราก็จะเห็นว่ามีได้ point ด้วยได้เงินด้วย อืม
อ่ะ ไปที่อื่นดีกว่า
อืม มีอะไรน่าสนใจอีก
ตุ๊กตาแม่มดแต่ว่าเธอสำหรับผม
อะไรน่าสนใจอีกนะ นี่ไงลง บ้านขนม มันจะมีขนมไทย
อืม
เอ้ยไม่ใช่ขนมโบราณ
ขนมโบราณ อืมขนมโบราณ
ที่จริงมันจะต้อง อ๋อนี่ไง นี่มีเต็มเลย
อืม
นี่แล้วเราก็ซื้อได้ด้วย ซื้อกด อันนี้มัน อ๋อนี่ไงขนมชั้น เก็บไว้ก่อน นี่มีเซเว่นด้วย
อ
อันืนี้ปั๊มน้ำมันอะไรอะเมื่อกี้อ่านชื่อ
ม
ปั๊มน้ำมันบานาน่า นี่อันนี้คือ พี่ตูน
อ้าวมีพี่ตูนด้วยพี่ตูน
แล้วก็สามารถไปขาย นี่รับสมัครคนขายไอติม <laughs> แล้วก็ นี่เป็นพนักงานเซเว่นได้ แล้วก็
อื ม
แล้วมีของอยู่แค่ประมาณ5อย่าง มาไปดูไออี อ่ะชน ชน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  อ่ะ
อืม
ชน
ขับดี
โอเค ไปดูอะไรอีกดี
ๆมีไหมอ่ะ
ถ้าเกิดไม่มีต้องปิดคลิปอย่างเดียว
<laughs> ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้นะไปลองเล่นดูเพราะว่า
ที่จริงเมืองมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยแต่ไม่รู้จะ
เออ เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่ค่อยๆ ต้องค่อยๆผ่านไปอ่ะ แล้วก็จะเห็นเอง
อ่ะอันนี้คืออะไรหรอ
แล้วก็บางจุดเราก็จะได้รถด้วยใช่ไหม ได้มอไซค์ได้รถอะไรอย่างเงี้ย อืม
อันนี้คือ
ที่สำคัญแบบนี้หาเงินได้ด้วย
อนามัยบ้านนา
อืม
นี่ อันนี้คือโรงพยาบาล นี่
อืมก็คือจริงๆคือเป็นสถานีอนามัยนั่นแหละ
เป็นคุณหมอเป็น
ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับโรงพยาบาล ได้อีกแล้ว ได้มอไซค์ ได้มอไซค์ของอนามัย
อู้อันนี้คือ
ชุด
ชุด
ชุดอาสาสมัคร
เขาเรียกว่าชุดอะไรอ่ะ
วินมอไซค์เหรอ เหมือนเสื้อวินเหมือนกันนะ สถานีตาม
สถานีตำรวจบ้านนา
อืม
อ่ะ นี่ไง เกต
อ่าได้มอไซค์ตำรวจด้วย
ไม่ต้องอ่านนะคะ อันนี้คืออะไรหรอ มันไม่มีป้ายบอกอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้นะคะ อันนี้อ๋อ สถานีตำรวจ
อืม โอเค
นี่ข้าวมันไก่จานยักษ์
อืม โอ้จานยาก250เนี่ย
อู้ นี่คือ
มีศาลพระภูมิ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปลองเล่นกันดูดีกว่านะมีตู้โทรศัพท์ด้วยโอเคเป็น map ของประเทศไทยเป็น map ของคนไทยทำ ก็ จะมีอะไรที่คล้ายๆกับที่เราเจอในประเทศเราเนี่ยแหละ ปิดคลิป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบา
บายบาย
ย
เจอกันคลิปหน้า